ถอดบทเรียนการเตรียมตัวรับอุทกภัย อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา
หนังสือมาวันที่สามสิบ
ค่ะ
พฤษภา
ค่ะ
สิบสามมิถุนายนหนังสือถึงอำเภอ
ค่ะ
นะแล้วทำยังไงต่อครับ
หนึ่งดูเลยเรื่องของ การป้องกันอันดับแรกเลยเพราะว่าเน้นจากเปลี่ยนทัศนคติของเกษตรอำเภอเนาะจากว่าให้ไปแต่ขึ้นทะเบียนไปเก็บกศศูนย์หนึ่งกศศูนย์สองให้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการป้องกันซึ่งเราก็เริ่มดำเนินการก่อนที่หนังสือจะมาจริงๆแล้วเราก็
วันนี้ทำเมื่อวานว่า
ทำมันนานแล้วค่ะเพราะ
เตรียมตัวยังไงเรื่องภัยธรรมชาติ
ก็เตรียมตัวในเรื่องของการป้องกันก่อนนะคะตอนนี้ป้องกันไม่ให้มันเกิดความเสียหายค่ะก็โดยเริ่มแรกเลยค่ะเรามาดูข้อมูลก่อน
มีพื้นที่เสี่ยงกี่หมู่บ้าน
ตอนนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำชีเลยนะคะสิบสี่หมู่บ้าน
ทำงานตั้งแต่การป้องกันก่อนเพราะว่าสถานการณ์ที่แก้งสนามนางเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมในช่วงเดือนกันยาคือเป็นประจำตอนนี้ก็คือการป้องกันให้น้องเกษตรตำบลไปประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็การปลูกนะครับแล้วก็การลอกลอก ลอกวัชพืชเพื่อลดการเป็นเชิงป้องกัน
วัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำ
นะครับก็ อันที่อันแรกก็คือการลอกวัชพืชเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็เตรียมการมารับเดือนกันยายนวิธีการก็คือ แต่ละอบตใครอยู่ใกล้ใครก็ช่วยกันทำเนาะแล้วก็คอยเฝ้าสังเกตถ้ามีวัชพืชเต็มก็ลอก เป็นจิตอาสาบ้างเป็นงบอบตบ้างเป็นงบจังหวัดบ้างก็ก็ทำเรื่อยๆแล้วก็จะมีกลุ่มผู้ใหญ่บ้านคอยสังเกตระดับน้ำเพื่อมีความเสี่ยงก็จะรายงานด้วยแล้วก็
ค่ะ ให้รายงาน
ส่วนของพี่น้องเกษตรกรก็ส่งเสริมให้ปรับตัวในส่วนที่หนีไม่ได้ก็ใช้พันธุ์ข้าวที่ที่สามารถโตหนีน้ำได้แล้วก็ปรับเวลาปลูกในพื้นที่ที่ท่วมแน่ๆหนีไม่พ้นอันนี้ก็ก็เป็นทางที่ลดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรก็ก็น่าจะครบถ้วนในกระบวนการที่ท่านได้รับหนังสือสั่งการมานะครับแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการเยียวยา ในปีหกหกเกิดการเกิดน้ำท่วมยี่สิบแปดหมู่บ้านพอปีหกเจ็ดก็ทำการแบบที่ว่ามีการป้องกันมีการแนะนำ
ก็เหลือ ก็เหลือเก้าหมู่
ก็เหลือพื้นที่น้ำท่วมแค่เก้าหมู่บ้านซึ่งตัวอย่างหนึ่งที่ของ อำเภอต่างๆที่จะเอาไปดูในนครราชสีมาก็ฝากท่านเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับเอาไปดูว่าวิธีการทำงานของอำเภอแก้งสนามนางก็มีตั้งแต่ระบบการป้องกันเฝ้าสังเกตเฝ้าระวังแล้วก็ใช้เทคโนโลยีการปรับตัวกับห่วงเวลาในการปลูกการเลือกพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมเพื่อให้สู้กับน้ำได้นี่ก็เป็นวิธีการที่ถือว่า เป็นองค์ความรู้ที่เป็นที่ดี อันหนึ่งในการดูแลเรื่องภัยธรรมชาติครับ